โอเคครับผมผ่านไป สี่ ชั่วโมงครับ งานติดตั้งลงรถเรียบร้อยทำการเช็คเฟสลำโพงนะครับ ฝั่งขวาเช็คเรียบร้อยเหลือฝั่งซ้ายประตูหน้า แปดหกสี่สี่ ทำการเช็คเรียบร้อยผ่านครับ มาดูที่แผงหลังครับ แผงหลัง แปดหกสี่สี่ เช่นกันนะครับแปดนิ้ว หก นิ้วผ่านไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อมาเช็ค sound light ฮะปิดไฟแล้วเปิดไฟฮะเราจะเห็นว่างานหุ้มหนังเป็นสีแดงดำนะครับคันนี้สว่างไสวเลยทีเดียวฮะเปิดฮะเปิดไฟฮะต่อมาเช็ค sound wiring นะฮะมาดูงาน wiring กันหน่อยฮะพร้อมกับจะดูงาน system นะฮะงาน wiring เรียบร้อยนะฮะเก็บสายเรียบร้อยฮะรวมถึง power ใต้เบาะก็เก็บสายเรียบร้อยฮะมาดูกระบอกฟิวส์กันหน่อยนะครับนี่ฮะงานเข้ากระบอกฟิวส์ก็สวยงามเก็บสายเรียบร้อยแบบนี้ฮะเรียกว่างาน wiring ฮะต่อมาเรามาฝั่ง system ฮะ system นะครับก็เป็นการโชว์แสงสีเสียงเลยนะฮะแปดนิ้วทำงาน หก นิ้วทำงานแสดงว่า power ตัวนี้ทำงานนะครับ ไฟเข้า capa เรียบร้อยฮะพลังเบสทำงานอยู่นะฮะ วาย เอส เค สิบสอง นิ้วฮะแสดงว่า วาย เอส เค ตัวใหญ่ หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ทำงานอยู่นะครับแผงประตูยังคงดังต่อเนื่องฮะแสดงว่า power amp ตัวนี้นะฮะ Cartier ตัวนี้ทำงานครับปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp เจ็ด band ฮะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงในคลิปส่งงานอีกหนึ่งทีครับโอเค four step ผ่านไปครับ